ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาดับเพลิงนะครับผมวันนี้ก็มาช้าหน่อยนะครับผมก็จะมา ดูผู้โชคดีนะครับว่าท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีบ้างนะครับผมที่เมื่อเช้าผมได้บอกไปว่า จะแจกเกจวัดแรงดันสูง 3,000 PSI นะครับผมจำนวน4ตัวนะครับผม จำนวน4ตัวนะครับให้ไปกดถูกใจแล้วก็เล่นท้ายเลข2ตัวล่างนะครับผม เลขที่ออกนะครับสมาชิกท่านเลขที่ออกนะครับ เลขท้าย2ตัวนะครับผมก็จะ เป็นเลข64นะครับผม ชัดเจนนะครับผม64นะครับ งวดนี้ท่านไหนได้รางวัลที่1ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผม อันนี้นะครับคือแจกฟรีเนาะไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับผม ท่านไหนถูกท่านไหนได้ทำตามกติกาผมก็ส่งให้ฟรีนะครับผมท่านไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ โอเคเรามาดูเพจแรกนะครับผมอันนี้จะเป็นเพจวาล์วดับเพลิงอุปกรณ์เดินป่านะครับผม มาดูท่านไหนจะทายถูกบ้างนะครับสมาชิกท่านมาชมกันนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับสินค้านะครับราคาประหยัดเป็นกันเองนะครับผม เรามาดูนะครับผม <coughs> ขออภัยครับ64นะครับ มาดูพร้อมกันเลยนะครับผม64คุณสามารถ79นะครับผม ยังไม่เจอนะครับ คุณสุเนศ17นะครับผม คนบ้านโนน20คุณมอส62ยังไม่ใช่นะครับผมยังไม่ถูกนะครับ สนใจสูบแรงดันสูงมีปลายทางไหมอันนี้ยังไม่มีปลายทางนะครับสมาชิกท่านสามารถเช็คเครดิตได้นะครับผมจัดส่งฟรีนะครับผม โอเคนะครับ64ยังไม่เจอนะครับสมาชิกท่าน26ยังไม่ใช่นะครับผม เพจนี้ไม่เจอนะครับผมเพจนี้อดรับรางวัลไปนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเพจต่อไปนะครับผม อันนี้จะเป็นกล้องติดปืนของแท้ราคาส่งนะครับผมเรามาดูนะครับสมาชิกท่าน มาดูกันนะครับ โอเค เสียดายนะครับเสียดายสมาชิกมาเล่นน้อยเหลือเกินนะครับผมตั้งใจจะแจก4ตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม64ยังไม่เจอนะครับสมาชิกท่าน เพจนี้ยังไม่เจอนะครับเพจนี้ก็ไม่มีเหมือนกันก็ไม่มีคนถูกเหมือนกันนะครับผม คนเล่น10กว่าคนเองสมาชิกท่านสำหรับเพจนี้นะครับเสียดายมากนะครับผม อันนี้แจกฟรีส่งฟรีนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเพจสูบแรงดันสูงนะครับผมอันนี้ของแท้รับประกันใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับผม อันนี้คนเล่นทั้งหมดประมาณ11คนนะครับผมเล่นน้อยมากนะครับกะว่าจะให้เล่นสักเยอะๆนะครับมาลุ้นพร้อมกันนะครับผม64ยังไม่เจอนะครับสมาชิกท่าน เห็นกันไหมครับยังไม่เจอนะครับ64ยังไม่มีนะครับผม64 26ยังไม่ใช่นะครับผม เพจนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับสมาชิกท่านเรามาดูสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นร้านขายเสียงต่อสัตว์นะครับผมชุบนันมานะครับ มาดูกันนะครับผม64มีไหมนะครับผม63นี่เกือบไปนะครับคุณมอสนะครับผมเกือบไปนะครับ64ยังไม่เจอนะครับ44ผมเจอแล้วนะครับสมาชิกท่าน ผู้โชคดีนะครับทายถูกนะครับคุณธีรวัฒน์คำบุญเทนนะครับผม เรามาชมกันครับว่าเขาทำตามกติกาไหมนะครับผมคุณธีรวัฒน์นะครับผมผมกดเข้าไปเลยเนาะ กดเข้าไปเลยนะครับผม คุณธีรวัฒน์คำบุญเทนนะครับผม โอเคนะครับเขาได้แชร์ไหมนะครับผม ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตรูปนะครับอันนี้ไม่เสียหายนะโอเคเขาแชร์นะครับสมาชิกท่านเขาแชร์นะครับผม เอาแชร์ทุกโพสต์เลยนะครับสมาชิกท่าน โอเคแบบนี้ไม่พูดมากนะครับผมขออนุญาตทักไปนะครับผมขออนุญาตทักไปนะครับสมาชิกท่าน ขออนุญาตเพิ่มเพื่อนเลยนะครับผม โอเคทักไปเลยครับ คุณคือผู้โชคดีนะครับผมเด็ดๆก่อนนะครับผมขออนุญาตปิดก่อน ขอได้แชร์ของผมนะครับผมเขาได้แชร์ของผมนะครับโอเค คุณคือผู้โชคดีนะครับผมขออนุญาตทักไปนะครับสมาชิกท่าน สมาชิกคุณบุญคุณอะไรนะคุณธีรวัฒน์นะครับผม คุณคือผู้โชคดี ขออนุญาตตอบไปนะครับ ได้ เกตวัด เกต รบกวน แจ้งชื่อที่อยู่มาด้วย ที่ อยู่ มาด้วยอันนี้นะครับผมอันนี้คือผู้โชคดีนะครับท่านทำตามกติกานะครับผม คุณธีรวัฒน์นะครับหากท่านดูคลิปนี้นะครับรบกวนตอบกับผมด้วยนะครับผม รบกวนตอบอ่านนะครับสมาชิกท่าน คุณธีรวัฒน์อ่านแล้วนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับสดๆกันเลยนะครับสมาชิกท่าน อ่านเร็วมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนะครับผม ขออนุญาตซูมให้ชมนะครับ รบกวนตอบด้วยนะครับคุณธีรวัฒน์อ่านแล้วตอบด้วยนะครับผม สมาชิกกำลังรออยู่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ยังไม่ตอบเลยครับอ่านเฉยๆนะครับสมาชิกท่าน โอเคเขายังไม่ตอบนะครับผมโอเคเขาตอบมาแล้วนะครับสมาชิกท่าน ท่านอยู่ ชาวพี่น้องกาฬสินธุ์นะครับผมพี่น้องกาฬสินธุ์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะส่งไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะครับสมาชิกท่านพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะครับ โอเคจัดส่งพรุ่งนี้นะครับผม จัดส่งให้พรุ่งนี้ เสียดายนะครับคนเล่นไม่เยอะนะครับผมอันนี้ผมตั้งใจจะแจกแล้วนะครับผม จะส่งให้พรุ่งนี้ครับ ยินดีด้วย อาจจะเป็นเงินไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่ก็ตั้งใจจะแจกนะครับผม ยินดีด้วยครับโอเคนะครับผม โอเค อันนี้ผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็แจกให้ฟรีนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะ จัดส่งพรุ่งนี้นะครับสำหรับคุณธีรวัฒน์นะครับผม โอเคนะครับสมาชิกท่านก็ยินดีกับคุณธีรวัฒน์ด้วยนะครับผมโอเควันนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าที่ผมเดี๋ยวผมจะแจกท่านก็ติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็มาเล่นใน ร่วมสนุกพร้อมกันนะครับผม วันนี้นะครับ ก็ร่วมยินดีด้วยนะครับเสียดายนะครับผมมีทั้งหมดจำนวน4ตัวนะครับ4เพจนะครับ ท่าน เล่นน้อยเหลือเกินนะครับสมาชิกอาจจะเป็นรอบแรกด้วยนะครับผมรอบต่อไปก็ติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาแจกให้สมาชิกนะครับผม อาจจะมีของรางวัลใหญ่อาจจะมีกล้องด้วยอะไรด้วยนะครับผมก็กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับผมช่องวาดับเพลิงนะครับผมเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับผมโอเค เกรดผมจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับคุณธีรวัฒน์วันนี้ผมขออนุญาตรีวิวเพียงนี้ครับผมครับสวัสดีครับ